โครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบเป็นโครงการที่มีจุดประสงค์เพื่อพัฒนาส่งเสริมศักยภาพ และสร้างโอกาสทางการศึกษา ให้กับผู้เรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีในระยะ 10 ปี ตามแผนการพัฒนาโครงการดังนี้ 1. เป้าหมาย พัฒนาคุณภาพวิทยาศาสตร์การศึกษา ด้านสมรรถนะนักเรียน หลักสูตร และครุภัณฑ์ 10. เครือข่าย ร่วมมือพัฒนาคุณภาพวิทยาศาสตร์พลังสิบ 10 ยกกำลังสอง โรงเรียนศูนย์ ระดับประถมศึกษา 100 โรงเรียน และระดับมัธยมศึกษา 100 โรงเรียน 10 ยกกำลังสาม โรงเรียนพันธมิตร ระดับประถมศึกษา 1,000 โรงเรียน ระดับมัธยมศึกษา 1,000 โรงเรียน 10 ยกกำลังสี่ พัฒนาครู พัฒนาครูมากกว่า 10,000 คนต่อปี ให้มีคุณภาพ ศักยภาพทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี 10 ยกกำลัง 5 High Competency Student พัฒนานักเรียนให้มีสมรรถนะสูงมากกว่า 100,000 คนต่อปี ต่อระดับชั้น โดยโครงการมุ่งจะแก้ปัญหาด้านการศึกษาที่สำคัญ อันหนึ่งของการศึกษาไทย มีการปรับปรุงหลักสูตรการเรียนการสอน ทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีใหม่ โดยนักเรียนจะได้ลงมือปฏิบัติมากขึ้น ทำให้ได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมส่งเสริมทักษะการคิดแก้ปัญหา และการคิดอย่างสร้างสรรค์ เน้นกรอบการจัดหลักสูตรตามรูปแบบ STEAM คือ เน้นการจัดการเรียนรู้บูรณาการ ส่งเสริมให้นักเรียนใช้ความรู้วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาหรือปรับปรุงสภาพแวดล้อม ทรัพยากร และกระบวนการทำงาน สร้างความยั่งยืนให้สังคม ชุมชน และประเทศ เป็นนวัตกรที่ดำรงไว้ซึ่งคุณธรรม วัฒนธรรม ประเพณีและรากเหง้าของประเทศ โดยจะมีหลักสูตรของนักเรียนในแต่ละระดับที่เน้นทักษะที่แตกต่างกันออกไป ดังนี้ โครงสร้างหลักสูตร ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รายวิชาพื้นฐาน เรียนเหมือนทุกกลุ่มการเรียน รายวิชาเพิ่มเติม เรียนเหมือนห้องเรียนปกติ และรายวิชาเพิ่มเติมสำหรับนักเรียนโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ ของเล่นของใช้ 1.0 หน่วยกิต พลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อม 1.0 หน่วยกิต วิทยาศาสตร์กับความงาม 1.0 หน่วยกิต โรบอติก 1.0 หน่วยกิต Smart City and Data Science 1.0 หน่วยกิต ชุมชนสร้างสรรค์ 1.0 หน่วยกิต การรับนักเรียนเข้าร่วมโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปีการศึกษา 2566 1. ผ่านการคัดเลือกเป็นนักเรียนโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ห้องเรียนปกติ 2. วันที่ 2-5 เมษายน พุทธศักราช 2568 รับสมัครนักเรียนเข้าร่วมโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบโดยโรงเรียนจะพิจารณาจากคะแนนสอบคัดเลือก วิชาวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์จำนวน 40 คน 3. วันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2568 ประกาศผลนักเรียนที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการ โครงสร้างหลักสูตร ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รายวิชาพื้นฐาน เรียนเหมือนกลุ่มการเรียนอื่นๆ รายวิชาเพิ่มเติม เรียนเหมือนกลุ่มการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ รายวิชาเพิ่มเติมสำหรับนักเรียนโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบระเบียบวิธีวิจัย วิทยาศาสตร์พลังสิบ 1.0 หน่วยกิต ปฏิบัติการวิทยาศาสตร์พลังสิบ 1 1.0 หน่วยกิต สัมมนา 1.0 หน่วยกิต ปฏิบัติการวิทยาศาสตร์พลัง12 1.0 หน่วยกิต โครงงาน 1 1.0 หน่วยกิต ปฏิบัติการวิทยาศาสตร์พลัง13 1.0 หน่วยกิต โครงงาน 2 1.0 หน่วยกิต ปฏิบัติการวิทยาศาสตร์พลัง14 1.0 หน่วยกิต กิจกรรมเสริมหลักสูตร 1. ทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ 2. กิจกรรมเรียนรู้สู่โครงงาน PBL 3. นำเสนอโครงงานร่วมกับโรงเรียนในเครือข่าย 4. ค่ายพัฒนาศักยภาพ โดยความร่วมมือกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช การรับนักเรียนเข้าร่วมโครงการ วิทยาศาสตร์พลังสิบระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ปีการศึกษา 2566 1. นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนี รับสมัครจากการยืนยันสิทธิ์ สมัครเข้าศึกษาต่อในวันที่ 20-28 มกราคม พุทธศักราช 2568 2. โรงเรียนจะพิจารณาตามเกณฑ์การตัดสิน ลำดับที่ กลุ่มการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ จากประกาศการรับสมัครชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ปีการศึกษา 2568 ประเภทห้องเรียนปกติ จากนักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของโรงเรียนเดิม จำนวน 40 คน 3. ในกรณีที่มีผู้สละสิทธิ์ในภายหลัง วันที่ 20-24 มีนาคม พุทธศักราช 2568 รับสมัครเข้าร่วมโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ เฉพาะนักเรียนที่ผ่านการคัดเลือกเป็นนักเรียน โรงเรียนบดินทรเดชา สิงห์ สิงหเสนี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ประเภทห้องเรียนปกติ 4. โรงเรียนจะพิจารณาจากคะแนนสอบคัดเลือก วิชาวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ 5. วันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2568 ประกาศผลนักเรียนที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการ